นี่แหละ2ภาพนี้นะคะยังคงเป็นกระแสดราม่าร้อนแรงกับเวทีวงการนางงามค่ะเมื่อแฟนนางงามนะคะแห่ดราม่าเลยเมื่อชุดประจำชาติของ2เวทีดันคล้ายกันค่ะโดยเริ่มจากที่มิสแกรนด์ลาวนะคะที่เปิดตัวชุดประจำชาติลาวที่มีชื่อว่าปลากัดลาวก็คือทางด้านซ้ายมือนี่ภาพนี้นะคะเราก็จะใช้ในการประกวดเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล
ครับ
2020 เปิดตัวออกมามีความคล้ายกับชุดไตรรงค์อนงค์นาถสุพรรณมัจฉานะคะหรือว่าชุดปลากัดไทยชุดประจำชาติไทยนะคะที่สาวอแมนดา ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2020 จะใช้ขึ้นเวทีประกวด มิสยูนิเวิร์ส 2020 ในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้โดยฝั่งของดีไซเนอร์ไทยนะคะคุณคัมพีร์อลังการเนี่ยก็เป็นผู้ออกแบบให้กับมิสแกรนด์ลาวก็ยังเคยได้รับรางวัลจากชุด3กินรีนะคะชุดประจำชาติยอดเยี่ยมของเวทีการประกวด Miss Universe 2018 มาแล้วด้วยก็ได้เข้าไปตอบข้อความแฟนนางงามนะคะที่ถามเข้ามาทำนองที่ว่าชุดปลาลาวใช่ไหมคะทำมาหลายเดือนหรือยังเพราะว่าบังเอิญชนกันโดยไม่ตั้งใจและกลัวว่าจะมีดราม่าไทยลาวตามมาอีกค่ะ
โดยทางดีไซเนอร์ครับก็ได้ตอบกลับประมาณว่าทุกประเทศสามารถทำชุดปลาได้ถึงแม้ผมเป็นคนไทยแต่ในเมื่อลาวไว้ใจให้ผมทำผมก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างแต่ว่างานนี้ครับดูเหมือนว่าชาวเน็ตก็จะไม่ค่อยพอใจในคำตอบของดีไซเนอร์สักเท่าไหร่ครับเนื่องจากชุดปลาประเทศไทยเนี่ยนะฮะได้ทำได้แต่ว่าเป็นปลาประเภทเดียวกันสีเหมือนกันมองดูว่ามันอาจจะไม่สมควรหรือเปล่าเหมือนเป็นการปาดหน้าเพราะว่าชุดปลากัดไทยเนี่ยก็ได้เปิดตัวกันไปย้อนกลับไปในปี 2563 นะครับในเดือนตุลาคมครับในขณะเดียวกันก็มีชาว Facebook รายหนึ่งเนี่ยได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าชุดปลากัดลาวเนี่ยเขาทำตั้งแต่ปี 2019 ของฟ้าใสที่จะไปขึ้นเวที Miss Grand International 2019 ที่ประเทศเวเนซุเอลาแต่ว่าประเทศลาวงดส่งนางงามชุดนี้ก็เลยไม่ได้ใช้งานจึงเอามาใช้ในปีนี้แทน
ด้านแฟนนางงามของไทยหลายคนนะคะตั้งข้อสังเกตที่ว่าถ้าทำชุดเสร็จก่อนทำไมไม่ออกมาคัดค้านตั้งแต่กอง MUT ประกาศนะคะชุดไตรรงค์อนงค์นาถสุพรรณมัจฉาเป็นชุดประจำชาติของไทยแถมการเอาชุดออกมาก่อนแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการปาดหน้าอีกเวทีนึงค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะพี่ณณรงค์หนึ่งในผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand นะคะก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์กับชาวเน็ตที่เข้ามาถามทำนองที่ว่างงมากทำได้ไงหางปลาคลีปลาธงชาติไทยชัดๆฝากถามคนออกแบบและผลิตชุดนี้ให้นางงามประเทศเพื่อนบ้านว่าทำได้ไงอะไม่คิดอะไรเลยเหรอเพราะว่าเรานั้นส่งรูปชุดคลิปโปรไฟล์ต่างๆไปสู่เวทีจักรวาลในนามประเทศไทยตั้งแต่ปีที่แล้วหลังการตัดสินชุดประจำชาติที่จะส่งเข้าประกวดกับชาติอื่นๆเพื่อประกาศความเป็นไทยสู่จักรวาลเราคงต้องเดินหน้าต่อไป
และในวันนี้เองนะครับทางแฟนเพจของ Miss Universe Thailand เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์รายละเอียดของชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉาครับที่อแมนด้าจะสวมใส่บนเวทีประกวดเวที Miss Universe 2020 ครับซึ่งก็เป็นการเล่าถึงแรงบันดาลใจ ที่มาที่ไปของชุดรวมถึงรายละเอียดต่างๆ ของการเย็บความประณีตต่างๆ ด้วยแหละครับ ซึ่งแฟนๆนางงามเองก็มองว่าแม้ว่ากองประกวด MUT เนี่ยจะยังไม่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นดราม่านี้แบบตรงๆ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการตอบกลับเรื่องชุดได้แบบเจ็บไม่น้อยทีเดียว ส่วนทางฝั่งของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลนะครับผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand International เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวใดๆ คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ